สวัสดีทุกคนก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาก็ช่องไอดาสกายวู ซึ่งวันนี้นะคะจริงๆเราเคยถ่ายคลิปนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่อยู่ในวงการช่องเราแล้วก็เลยมาถ่ายใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาโดดหอคอย Vanilla แต่ไม่ได้แข่งกันนะคะ อันนี้มาแก้ไขกันเฉยๆมามาดูว่าจะเก่งกันไหมนะคะ ตอนนี้คุณทาโร่บะแบบมองไม่เห็นเราอยู่นะคะ ใช่ไหมคุณทาโร่
อืมใช่
โอเคมาคุณทาโร่
เอ๊ะ
สามสองหนึ่งไป วิ่งตอนนี้ได้แซงคุณทาโร่แซงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณทาโร่แซงแล้วนะคะ โอเค คุณทาโร่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการโดดหอคอย Vanilla นะคะ ไม่ใช่โดดหอคอยทุกหอคอยนั่นแหละ แต่ว่าพอแข่งกันเราชนะนะคะ แบบงงมากแม่ ไปถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ตามคุณทาโร่ติดๆนะคะแบบ คุณทาโร่หลัง น้ำเงินมาก หลังฟ้ามากไม่เห็น ตอนนี้คุณทาโร่ยังจำได้ใช่ไหม <laughs> ว่ามันเป็นอันไหน
ไม่ได้แล้ว
เอ้าอ๋อคุณทาโร่ใช้สูตรโกงใช่ไหม
ใช่
โอเค โอ้โอ้โอ้ อุ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้โหหลังสีน้ำเงินมากแม่ อึ๊บอ่ะ เกือบตาย อืมคุณทาโร่อันไหนอ่ะ ไม่ใช่อันนี้โอเค คุณทาโร่หายไปแล้ว หายไปจากวงการสายตาเราแล้วอ่ะ
เย
อืม่ เฮ้ยนี่ไงคุณทาโร่ <laughs> หลังโคตรน้ำเงินเลยว่ะแบบเฮ้ยทำไมนายก็กลับมาเห็นฉัน ไหนคุณทาโร่หายไปแล้วเผลอแป๊บเดียว เฮ้ยเฮ้ยโจกันโจกัน คุณทาโร่ลองอยู่สิ ว่าอยู่ใกล้มันไหมกันไหมเดี๋ยวเราจะลองเดินไปสักพักแต่พี่ว่าห้ามเดินนะเพราะเราจะลองดูว่าอยู่ใกล้กันไหมว่ากี่นาทีถึงจะถึง จุดที่พี่เทโร่
แล้วก็เลยเราจะโกง
อยู่ ไม่ได้ไม่โกง ได้แค่ดูเฉยๆว่าอยู่ใกล้กันไหม อ๋อ
อ๋อเลย
ไกลกันนิดนึงโอเคคุณทาโร่เดินต่อได้
อืมเราต่อไปครับ
ปึ๊บนี่ฉันอยู่ตรงนี้จ้า อันนี้คือตามคุณทาโร่ติดติด
เยอะไม่
อึ๊บอ่า
ไม่ติดไม่เลย
อ่า ไอ้ ไอ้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 นี่ไงหลังโคตรน้ำเงินเลย โอ้โห คุณครับ คุณใช้รองพื้นผิดเบอร์ป่ะเนี่ยครับ
ไม่
ทำไมคุณหลังน้ำเงินขนาดนี้ โอ้โห เอ้ยนี่ไง ติดคุณทาโร่แล้วอุ้ยคุณทาโร่ยืนอยู่ตรงนั้นแป๊บนึง
ไม่
ไอ้ด้าร่วง แต่มันไม่แฟร์คือว่าตะกี้ด้าติดเพียวแล้วคือไอ้ด้ามือมันไง
เอ้า
ประเด็นก็เลยทำให้ด้าร่วงลงไปจ้านี่ไง คุณทาโร่อยู่ตรงนั้นคุณทาโร่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเรื่องอีกแล้ว
ไป ไปต่อได้ใช่ไหม
เย้ ฉันแค่บอกเฉยๆว่าคุณทาโร่อยู่ตรงนั้นไม่ได้ถือว่าฉันติดคุณทาโร่เข้าใจไหมฮะ ถ้าติดแล้วค่อยบอกไอ้ด้าถ้าติดแล้วไอ้ด้าจะแบบดีใจแต่ถ้าไอ้ด้ายังไม่ติดไอ้ด้าก็จะ พูดไปเรื่อยๆแหละ อึ๊บอ่าสักเตสักเต คุณทาโร่ รู้สึกว่าฉันไปไม่รอดแล้วว่ะ รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกว่าล่วงตลอดเลยอ่ะ คนทันโล นั้นฉันจะพยายามให้มากขึ้น ปึ๊บเอ้ย เย้ มาดูมาตลอดโอ้ยเออเย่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 คุณสเค
น่าแซงหน้าวิโออ่ะ
ส ใช่ จึ๊บโอเค
ถึงก่อนถึงก่อนเราถึงก่อน
ใช่เดี๋ยวก่อนมา
เย่
เห็นไอ้ด้าแล้วเหรอ
ไม่
ไอ้เพื่อนรู้ได้ไงว่าไอ้ด้าตามไม่ทันมายืนข้างฉันสิคุณนะโล
เฮ้ยพี่เห็นเนี่ยนะ
เนี่ยฉันอยู่ตรงเนี้ยคุณถอยหลังมาถอยหลังอีกมาคือ โอเคมาให้เวลาถ่ายแคมหน้าจอนะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคมาฉันแคปหน้าจอนายไม่ต้องแคป หรือจะแคปก็ได้ แคปแล้วออกจากเกม <laughs> อย่างวะ แคปได้ออกจากเกมเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาแข่ง เอ็น เอ็ม กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย พี่โตพี่โต